เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยนี่มัน Squid Game อีกแล้วเหรอ
โอ้ใช่
อ้าว ช่วยด้วยพี่วากับโดนยิงอยู่แล้วเนี่ย
ไหนพี่วาอยู่ไหน
พี่วาอยู่นี่ไง
เฮ้ยพี่วาเบอร์อะไรอ่ะ
4 5 6
เฮ้ยเราเป็น4 5 6กันหมดเลยเหรอ <laughs> ทำไมเราเป็น4 5 6กันหมดเลยอ่ะ
เราเซียนเหมือนกันไง
โอ้ลุงหนึ่งเข้ามาคิดว่าโอ้โห
เราจะไม่ตายเราจะอยู่ด้วยกันเราจะไม่ตาย
พี่วะ
เฮ้ย
อย่าไปจากผมพี่ดา
เราเป็นพระเอกเหรอเนี่ย
ว่าเข้ามาดิ
ไม่ใช่ทุกคนบนโลกนี้เป็นพระเอกหมด
นี่นายจับเรามาทำไมเนี่ย เราไม่อยากเล่นแล้วนะเราเล่นมาหลายรอบแล้วนะ
พี่ Survivor พี่ Survivor ที่เป็นผู้หญิงอ่ะคนนั้นอ่ะ
ไปเราลองไปเข้าไปดูสิ
ไป ไหน
เราจะได้อยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่า
ไป
อ่ะ
พี่ดาโยตลก
รอไปเลย 3 นาที ต้มมาม่ากินเนี่ยแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นได้เลยเนี่ยนานเกิน
จริง
ก็ยิงพี่ว่า
ไอ้น่ารอ จะได้สีอะไรแลกกันไหม ฉันอยากได้สีแดงอ่ะมีไหม น่ารอคุยกับฉันหน่อยสิ
นาโร
น่ารอคุยกับฉันหน่อย
นาโร
น่ารอ
นาโร
นาโล
น่ารอขนม
นาโล
นาโร
น้าไหมขนมน้าไหมน่ารอ
เอาขนมไหมเอาขนมไหม
นี่เรา3 คนลุมนะน่ารอ
ขนมไหมขนมไหมขนมไหม
โดนแน่ไม่มีคนด้วย
ไอ้กับพี่ชายคนนั้นอ่ะเขาออกเกมสิเราไปเลยแบบ
ตลก ไปเตรียมตัวเราพร้อมแล้ว
เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวตอนนี้พี่วาเจ็บขามากเลยเจ็บขาเจ็บขา
ไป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 
โอ้ยเจ็บขาเหรอโอ้โห
เจ็บขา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 
เจ็บขาเหรอ ช่วยเหลือตัวเองแล้วกัน
โอ้ย
เดี๋ยวฉันจะได้สีแดงแล้วฉันจะเข้าไปช่วยตัดขาเธอทิ้งให้
ไม่
มาแล้วมาแล้วโดนแน่ เราเลือกเป็นผู้เล่น
แน่ลุงหนึ่งลุงแน่
เราเป็นผู้เล่นคุณจะต้องโดนตัดขา
พี่ดาบเป็นผู้คุมอ่ะ
เตรียมตัวกรีดได้เลยเพราะลุงหนึ่งจะไล่สีแดง
ดีแหละดี
ผู้เล่น 4 5 6
มา
เชิญเข้าได้
ฉันเป็นผู้เล่นโอ้โหสีแดงเอาแล้ว
ฝา
โอ้ยพี่ว่าก็ได้สีแดง
พี่ดาสีอะไรนะ
พี่ดาสี
ฝา
สีฟ้า
ฟ้า
เฮ้ยอย่าดีแล้วนะ
ก็โดนแน่
เดินนี้
ไป
ที่เขาให้เก็บที่พื้นอะอุ้ย
ต้องเก็บที่พื้น3
อุ้ย
ชิ้นเอามีดออกมาก่อน
ทำไมเฮ้ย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 อีกคนเหรออีกคนเหรอไม่หนีเหรอไม่หนีเหรอไม่วิ่งเหรอไม่ชิบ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 เหรอ
เฮ้ยเจอแล้วพี่วาพี่วาไล่เร็วพี่วาไล่เร็วใต้มุมซ่อนมุม จัดการ ช่วยกัน ช่วยกัน
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่ตรงนี้
ไปไหนแล้ว
เร็วเร็วเร็วต้องฟันเขา นี่แหละเข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้วไม่รอด
ไม่หรอไม่หรอ ไปไหนอะ
อยู่ในนี้
ไปเร็วไปเร็ว
ไปไหนไปไหนย่อมาโดนแน่โดนแน่
พี่เราชนะแล้ว
ไหนอะไปไหนแล้วอะ
พี่เราชนะแล้ว
อยู่นู่น
พี่เราเจอทางออกแล้ว
เอาจริงเหรอ
โอ้พี่ดา ไม่เล่นกันเลย
เกรียน ฟุกอ่ะ
เรียบร้อยหนึ่งคน
โอ้
พี่ดาฟุก
อย่างนี้ลูกหนึ่งก็ชนะแล้วดิ
ยัง ลุงหนึ่งจะฆ่าให้หมด
ไอพี่ว่าเจออีกคน
ไหน ไหนอยู่ไหนกัน
ไม่
มันง่ายมากเลยอ่ะพี่ดาไปรอที่ล็อบบี้ดีกว่า
พี่ดาโอ้โหพี่ดารอดไปได้ยังไงเนี่ย
ชิวง่ายมาก
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเขาวิ่งเร็วตลอดเวลาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็หมดมีค่าเหนื่อยเหมือนกัน
stamina
ใช่
เอ
ทำไมนะเอ
เจ๊เจอคนอื่นไหม
ไม่เจอเลยนะ
ฉัน จัดการไปคนหนึ่งแล้ว
เจไม่เจอเลยอย่าฆ่าเจนะเราทีมเดียวกันนะ
ดีมากเจ๊ ไม่งั้นฉันจะอยู่ข้างหลังเจ๊เจ๊โดนแน่เฮ้ยโอ้โหตกใจเลยคนเนี้ยไปพี่วาเราไปหาคนสิ
พี่วาต้องตายแน่
โดดลงไปเลยพี่วาโดดลงไป
โดนไปโดน damage ด้วยนะ
ไม่โดน
ลุงหนึ่งเหมือนได้ยินเสียง
เจมันไม่โดน
ตรงนี้หรือเปล่า
เปิดได้ไหมประตูเรา
โอ้ยเร็วๆกันหน่อย
เปิดไม่ได้แล้วไม่มีกุญแจเหรอ
อ๋อเหรอ
อะไรตา เข็ดเนี่ย พี่นายเดินไปมั่วๆ
อุ้ยทางออก
เราออกได้ไหม
ออกได้ไหม
เราไม่ได้เราต้องดักคน
ไม่ได้ โค้ชอัดดอก่อน
ไหนอะไปไหนกันหมดสีน้ำเงินมันแอบเก่งจริงๆเงียบเลยดูดิไม่มีเสียงเลย
ลุงหนึ่งต้อง
ยูหูใครกันนะ ออกมาเร็วออกมาเร็วอยู่ในนี้ปะ ไม่มี
ลุงหนึ่งถ้าเจอคนต้องให้พี่วาฆ่านะไม่งั้นพี่วาตายแน่
ได้
หรือว่าคนมันหมดแล้ว
เฮ้ยเจอนู่นอยู่ข้างล่าง3คนเลยนั่นน่ะ ตรงนี้คนนึงตรงนี้คนนึง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วหวัดดีหวัดดีเพื่อน
อยู่ข้างล่างหมดเลย
โอ้ยพี่วาจะฆ่าเขายังไงดีพี่วาวิ่งตามไม่ทันเลยเห็นไหมเนี่ยวิ่งตามไม่ทันเลยมุมอับเหรอมุมอับเหรอเป็นทวิตเตอร์งานเป็นตาวิเตสเป็นตาวิเตสเป็นตาวิเตส
ไหนอยู่ไหนอ่ะ เร็วเลย9 วิฆ่าได้ไหม
ก็ได้แหละมั้งก็ได้โอ้ยเดินหนีทำไมอะเดินหนีทำไมเดินหนีโอ้ตายอะ
เอ้ยลุงหนึ่งชนะรอบนี้ เอา
ผู้เล่น4 5 6 เชิญ
ผู้เล่น 4
ผู้เล่น
เข้า
5
4 5 6 7
เฮ้ยหูสีแดงอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยพี่ว่าได้สีแดงอีกแล้ว
แดง เฮ้ยเราไปทีมเดียวกันเลย
แดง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 
เอาเหรอ
แดงหมดเลยแดง
เราเป็นทีมนักฆ่าหมดเลยเหรอ
รอบนี้คนเยอะนะรอบนี้คนเยอะ
จริงเหรอ
มาอยู่ด้วยกันแล้ว
ออกก่อนได้เปรียบออกก่อนได้เปรียบ เปิดได้ปะ
พี่เราออกไปอีกทางหนึ่ง
เปิดประตูไม่ได้
ไป
วายพี่เราชื่อโกง
สีแดงลุย
ดูคนดูคน
นี่เจอแล้ว
ดู
แกจะไปไหนแกจะไปไหน
เฮ้ยเจอคน
แกจะไปไหน
เจอคน
แกจะไปไหน
แกไปไหน
ไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอกพี่ดาข้างหลัง
พี่ดาไล่คนอยู่
เรียบร้อยไม่รอดฉันจัดการไปแล้วคนหนึ่ง ฉันเจออีกคนหนึ่งเอาพี่ดานี่นะเฮ้ยไปทางนี้เร็วขวาขวาขวาพี่ดา
พี่ดามีปืนด้วย พี่ดายิงเอง
ตามมาโอ้พี่ดามีปืนได้ไงอะ
พี่ดาสุ่มมาได้
เฮ้ยโหพี่ดายังโหดมีปืนด้วย
เอาเป่าไปเลย
ไปตอนจนมุมจนมุมดักไว้
จมมุมจุมมุม
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ไปพี่ดา
ไอ้ไหนอ่ะ
ไหนนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ทางอะไรอ่ะ นี่โดดไปตายไหมเนี่ย
ใช่พี่วาอยู่ในนั้นแหละ
อ้าว
มีคนอยู่ด้วยนะ
อ้าวแล้วลงไปทำไมกันนะ
พี่วาวิ่งไล่ตามเขามาใช่ปะแล้วเขาก็เดินมาตรงนี้ใช่ปะพี่วาก็เลยเดินตามเขามาแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้
อะไร
<laughs> เฮ้ยอย่าดิอย่าแย่งกันดิอย่าแย่งคน
เฮ้ยเจอแล้วนายทำอะไรอยู่
อย่าแย่งดิพี่วายังไม่ได้ฆ่าเลย
พี่ดา พี่ดาได้ฆ่ายัง
อย่า
ยังเลย
เดี๋ยวลุงหนึ่งดักไว้ให้
พี่ได้ใช้ปืน
ไอ้ผมส้มเนี่ยแย่งคน
เอามันปิด อ๋อเปิดโดดลงมาแล้วไปแล้วพี่ดาไปเอาเร็วคนนี้
เอาพี่ได้ปืนหาย มาดีกว่า โอ้ย
เฮ้ยเราผ่านเกมนั้นมาแล้วอะ
ใช่
วันนี้คือเกมต่อไปเหรอเงินรางวัลทั้งหมดต้องเป็นของฉัน
ไม่ของฉัน
โดนฉันผลักแน่
ลงมาเด็กครับ
เตรียมพร้อม
เดี๋ยวพร้อมแล้ว
เอาเตรียมตัว
ตอนนี้พี่วาเป็น2 ต่อ 2ตอนนี้พี่วากำลังนั่ง
อ๋อโดดให้จบเพลง
พักข้อเท้าอยู่
โดดให้จบเพลง อึ๊บ อึ๊บ ฮึบ
เกมนี้ผลักกันได้ด้วยนะ
ฮึบ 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 เฮ้ยเจ้าโอ้ยฉันจะโดดไม่ไหวแล้วเนี่ยขาฉันแข็งไปหมดแล้ว
ต่อไปพี่ดาแน่นอนรถไม่สิงพี่เจอไปห้า
ฮึบ ฮึบ อ๋อมันขึ้นมันออกไม่ได้มันออกไม่ได้มันต้องโดดอย่างเดียว ใครจะเหลือรอด
ผัก มันผักได้นะ
ไม่ผักตอนนี้ลุงหนึ่งกินแต่เนื้อพี่ดาพี่วาลุงหนึ่งรอดมาแล้วนะ
พี่วายังไม่อันนั้นเลยอ่ะพี่วายังไม่ได้
พี่ดาเข้าได้
อุ้ยแต่ลุงหนึ่งเจอลาบูบูด้วยอ่ะ
ฮะ
นี่ลาบูบูอยู่ฝั่งนี้
ใช่เหรอ
ใช่ ตัวนี่ทีเข็ดด้วย เอ้าเตรียมตัวพี่ดาพี่ดาโดดยัง
พี่วายังไม่ได้โดดเลยพี่วาเป็น2
ตรวจแล้วเนี่ย
2 2เนี่ยพี่
เออพี่ดาสู้ๆโอ้โห
วาเป็น2 2 2 อยู่เนี่ย
เดี๋ยวลุงหนึ่งคอยผลักให้
อย่า
ฮึบโอ้โหพี่ดาโอ้โหพี่ดาโดดเก่งอ่ะ
มันเขียวอยู่นะ
เสียอยู่เหรอ ว้าย เฮ้ยพี่ดาเหลือ3 คนแล้ว ฮึบ
พี่ดาใช่อยู่
ฮึบ ฮึบ โอ้ย
เอ้า
รอดแล้วพี่ดาเรารอดแล้วพี่ดาเย้้เดี๋ยวไปรอลุ้นพี่วาพี่วาอยู่นู่นฝั่ง
เย มันกระโดดแบบเสียนอ่ะ
นู้นเราเซียนเลยเหรอ
อุ้ยพี่วามาแล้ว ยังไม่เสียสักหัวใจเลยอ่ะ
พี่วามาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
มันเริ่มยังอ่ะมันเริ่มยังอ่ะ
รถ ว้าย เฮ้ย นี่เล่นรถไฟเหาะหรืออะไรเนี่ย โอ้ยเสียวไปด้วยเลย ว้าย ไม่ต้องโดดอยู่กับที่มันข้ามฝั่งมาไม่ได้โดดอยู่กับที่โดดจนเวลาหมดอย่า ว้ายพี่ว้าหล่นไปแล้ว
พี่ว่าก็ตับปีกอะพี่ว่าก็ตับปีก
ตลกอ่ะ
พี่ว่ามีพริกไก่นะ
เฮ้ยนี่มีทางขาดด้วยนะระวังด้วยนะ
โอ๊ย
ว้าย
แค่นี้ก็คือ แค่ไปยืนจอบแค่นั้นคือโดนเลยอะ
เฮ้ยมีเวลาจำกัดด้วย30 วิ เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ เพราะเราเทพ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แต่อันนั้นมันมี3หัวใจไงถ้าโดนผลักหนึ่งทีก็ยังไม่โดน
ฮึบ ฮึบ
แต่ถ้าเหลือหนึ่งหัวใจปุ๊บใช่ปะโดนเลยแต่อันนี้คือมันอันนั้นเลยอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
โดนหัวใจเดียวคือตายเลย
ฮึบ ว้ายผ่าน พี่ดาเป็นไงบีบอยไป
มองไม่เห็นจังหวะเลยอ่ะ
เจ๊ไปเร็วๆ โยโยโวโยโอ้โหบีบอย
พี่ได้ผ่านแล้วพี่ได้ผ่านแล้ว
บีบอยไป บีบอยไปอย่างรวดเร็ว
ลุงหนึ่งพี่ได้ผ่านแล้วนะ
ว้ายโอ้โหลุงกาวชิบ
ครั้งนี้พี่ได้ชนะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกเรานี้ครับโย
บายบา
บ๊ายบาย
ยโอ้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 
อู้เอะเอะเอะ